พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความบริสุทธิ์ภายใน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระพรของพระเจ้าจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าทุกบททุกตอนที่เราได้ร่วมกันศึกษาร่วมกันเรียนรู้จะช่วยเสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราให้มีความเชื่อมั่นเข้มแข็งและยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปเพราะการที่เราเชื่อในพระคำของพระเจ้าเป็นการสะสมพระดำรัสของพระองค์สะสมพระบัญญัติของพระองค์ไว้ในแผ่นศิลาแห่งหัวใจของเราจารึกไว้ในใจของเราแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะมีผลมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมภายนอกในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟัง มาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดจนถึงข้อที่ยี่สิบหกครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบหก มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อย่าคิดว่าเรามาล้มเลิกธรรมบัญญัติและคำของบรรดาผู้เผยพระวจนะ เราไม่ได้มาล้มเลิกแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า จนกว่าฟ้าและดินจะล่วงไป แม้อักษรที่เล็กที่สุด หรือขีดขีดหนึ่งก็จะไม่มีวันสูญไป จากธรรมบัญญัติ จนกว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ใครทำให้ข้อเล็กน้อยเพียงข้อหนึ่งในพระบัญญัตินี้มีความสำคัญน้อยลง และสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นด้วย คนนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ แต่ใครที่ประพฤติและสอนตามธรรมบัญญัติ คนนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ เพราะเราบอกพวกท่านว่า ถ้าความชอบธรรมของท่านไม่มากกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสี พวกท่านจะไม่มีวันได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้กับคนในสมัยก่อนว่า ห้ามฆ่าคน ถ้าใครฆ่าคน คนนั้นจะต้องถูกพิพากษา แต่เราบอกพวกท่านว่าใครโกรธพี่น้องของตน คนนั้นจะต้องถูกพิพากษา ถ้าใครพูดกับพี่น้องอย่างเหยียดหยาม คนนั้นจะต้องถูกนำไปยังศาลสูงให้พิพากษา และถ้าใครจะพูดว่า ไอ้โฉด คนนั้นจะมีโทษถึงไฟนรก เพราะฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้ว และระลึกขึ้นได้ว่า พี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน จงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชา และกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน จงปรองดองกับคู่ความโดยเร็ว ในขณะที่พากันไปศาล มิฉะนั้นคู่ความนั้นจะมอบตัวท่านไว้กับผู้พิพากษา แล้วผู้พิพากษาจะมอบตัวท่านไว้กับผู้คุม และท่านจะต้องถูกขังไว้ในคุก เราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่าจะใช้หนี้หมด คุณผู้ฟังครับผมจะขออนุญาตนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากตอนที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันผ่านไปนั้นกลับมา คุยกับคุณผู้ฟังอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเข้าใจว่าความหมายของพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงวาง รากฐานวางพื้นฐานให้กับผู้ฟังใน คำเทศนาบนภูเขาของพระองค์นั้นได้เข้าใจและได้มี มุมมองอย่างไรในการดำเนินชีวิตของพวกเขานะครับผมจะขอนำข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบหกนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้ามาอ่าน เพื่อที่จะนำความคิดของคุณผู้ฟังร่วมกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงข้อที่สิบหกได้บอกว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมยอห์นที่เราได้อ่านร่วมกันผ่านไปเมื่อตอนที่แล้วเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์เป็นความสว่างของโลกนะครับ ซึ่งความสว่างมีอำนาจ ที่เหนือกว่าความมืดนั่นก็คือไม่ใช่แค่เป็นความสว่างแต่ความสว่างนั้นยังมีโอกาสทำให้ผู้ผู้ที่อยู่ในความสว่าง มองเห็น ทางเดินมองเห็นเส้นทางมองเห็นอุปสรรคที่ขวางหน้าอยู่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้นั่นคือ จุดเด่นของความสว่าง นอกเหนือแค่จากการที่สว่างแล้วทำให้มองเห็นเฉยๆหรือความสว่างชนะความมืดเท่านั้นแต่ความสว่างช่วยให้คนไม่พลาดไม่ล้มลงในการ ดำเนินชีวิตนะครับซึ่งในความหมายคำว่าความสว่างในที่นี้นะครับ พระคำของพระเจ้าได้พูดถึงเนี่ยจะมีความเข้าใจใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับความสัตย์ซื่อนะครับที่น่าจะเป็น ความเปรียบเทียบคำเปรียบเทียบที่ตรงกับคำว่าแสงสว่าง เพราะว่าแสงสว่างในมุมมองของทางวิทยาศาสตร์ที่เรารู้กันแสงสว่างจะเดินทางเป็นเส้นตรงก็ไม่สามารถที่จะโค้งที่จะ อ้อมเลี้ยวหัวมุมแล้วก็ไปสว่างอีกมุมหนึ่งได้ถ้าไม่มีอะไรมาสะท้อนนะครับนั้นเป็นหลักการของความสว่างของแสงเช่นเดียวกันครับ ชีวิตของเราทั้งหลายก็คงจะไม่สามารถ เปลี่ยนความสัตย์ซื่อให้มันโค้งโค้งคดคดงองอได้ความสัตย์ซื่อความจริงใจความซื่อตรงในชีวิตของเราสัจจะว่างั้นเถอะเราพูดอะไรขอให้รักษาสัจจะให้รักษาคำพูดหรือการดำเนินชีวิตท่าทีของเราก็ควรที่จะตรงไปตรงมา ซึ่งแน่นอนครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกอกถูกใจสำหรับทุกคนนะครับในการ เห็นท่าทีในการเป็นผู้ที่ซื่อตรงสัตย์ซื่อแต่อย่างน้อยนั่นคือลักษณะที่ผมยกมาที่มันตรงกับคำว่าแสงสว่างของโลกที่พระคำของพระเจ้าเราได้อ่านผ่านไปเนี่ยนะครับ ความสว่างกับความสัตย์ซื่อความซื่อสัตย์ของเราก็น่าจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกัน ซึ่งนั่นอาจจะถือได้ว่าเป็นคุณลักษณะประการหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนและที่สำคัญเลยทีเดียวสำหรับ คริสเตียนทั้งหลายสาวกของพระเยซูทั้งหลายในทุกยุคทุกสมัยความสัตย์ซื่อความจงรักภักดีความ มีสัจจะ การรักษามาตรฐานของชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ยอมรับและก็ให้เกียรติแล้วก็เข้าใจในวิถีชีวิตของคริสเตียนนะครับดังนั้นผมจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่า เราจะต้องทำหน้าที่ของแสงนะครับทำหน้าที่ของความสว่าง คือเมื่อจุดความสว่างแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปิดบังหรือปิดให้มิดได้ตามหลักการคือโดยธรรมชาติแล้วมันไม่สามารถที่จะหาอะไรมาปิดบังซ่อนเร้นความสว่างเอาไว้ได้สว่างก็คือสว่างเช่นเดียวกันครับเราทั้งหลายเป็นคริสเตียนก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความเชื่อของเราซื่อสัตย์ในเนื้อหาแก่นแท้หัวใจของข่าวประเสริฐและซื่อสัตย์ในการดำเนินชีวิต ในคริสตจักรเป็นอย่างไหนในครอบครัวก็เป็นอย่างนั้นในที่ทำงานก็เป็นอย่างนั้นชีวิตส่วนตัวที่แจ้งที่ลับเราก็จะสัตย์ซื่อทำให้คนทุกคนไว้วางใจได้ว่าเราเป็นแบบนี้ตลอดเวลาซึ่งเรื่องนี้เราต้องยอมรับความจริงผม ไม่อยากจะตำหนิหรือพูดอะไรแต่เป็นการเตือนพวกเราทั้งหลายว่าหลายครั้งเรากลายเป็นคนหน้าซื่อใจคดจริงๆเราอธิษฐานร้องเพลงถวายเกียรติแด่พระเจ้าในคริสตจักรเอาจริงเอาจังร้องเสียงดังเต้นโลด จน เหมือนกับว่าฟ้าสวรรค์จะพังทลายลงมาเลยทีเดียวนะครับเหมือนที่เราจะไปทะลุไปถึงพระบัลลังก์ของพระเจ้าแบบนี้เลยนะครับเรา เอาจริงเอาจังสุดๆกับพระเจ้าในการนมัสการแต่พอเรากลับไปอยู่ในสังคม เรากลับไปอยู่ในที่ทำงานเรากลับไปอยู่กับครอบครัว ถามตัวเราเองนะครับว่าคนทุกคนเหล่านั้นเขาเห็นชีวิตของเราที่เป็นแสงสว่างของพระเจ้าแบบไหนไม่ใช่เห็นเพราะว่าเรา เป็นหัวหน้าครอบครัวกลัวเราไม่ใช่เห็นเพราะว่าเราเป็นผู้นำเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายเขาก็กลัวเราก็เลยยกย่องเราว่าเป็นคริสเตียนเป็นคนรักพระเจ้าเพราะเรามีอำนาจในด้านอื่นมาเพื่อที่จะให้เขาเกรงใจเราคงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนแต่อิทธิพลในชีวิตของเราในการที่เรามีพระเจ้านั้นจะเป็นอิทธิพลที่ทุกคนสัมผัสได้ว่าคนนี้คือคนของพระเจ้า Man of God Women of God ก็เป็นคนที่พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเราพูดก็ดีทำงานก็ดีร้องไห้ก็ดี ประเล้าประโลมใจช่วยเหลือคนก็ดีอะไรจะมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ไม่ใช่มีพระเจ้าเฉพาะในสถานที่นมัสการเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นเฉพาะบทบาทในการนมัสการเท่านั้นพอรับหลังมาแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งไม่เหมือนกับตอนนมัสการเลย ซึ่งการเป็นคริสเตียนการที่เราจะเป็นแสงสว่างคงไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมมีตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังเป็นข้อคิดสำหรับเรา มีผู้ชายตาบอดคนหนึ่ง ทุกครั้งที่เขาเดินเท้าที่จะเข้าไปในตัวเมืองจะออกจากตัวเมืองออกไป ชนบทนะครับไปในสวนในไร่ของเขาเขาก็จะถือตะเกียงของเขาไปด้วย พอถึงเวลาค่ำนะครับขากลับเขาก็จะจุดตะเกียงถือตะเกียงเดินกลับบ้านในเส้นทางนั้นทุกคนเห็นก็เห็นเป็นประจำเป็นแบบนี้และมีคนหนึ่งถามเขาว่า หนุ่มหนูตาบอดเนี่ยแล้วทำไมถึงต้องจุดตะเกียงหนูไม่ต้องใช้ ตามองทางไม่ใช่หรือ คนตาบอดนั้นบอกว่าไงเขาบอกว่าอ๋อที่ผมจุดตะเกียงมาเนี่ยเพื่อว่า คนอื่นเขาจะเห็นว่าผมกำลังมาเขาจะได้หลีกให้ผม สัตว์ร้ายมองเห็นความแสงสว่างมันก็จะหนีมันจะไม่มากัดผมแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้แสงสว่างนั้นแต่ว่า ความสว่างมันป้องกันตัวผมได้แสงตะเกียงเนี่ยมันช่วยทำให้ผมปลอดภัยครับนั่นก็คือทำไมทุกคนถึงบางอ้อได้ว่า ความสว่างคือความสว่างครับจุดที่ไหนแม้ว่าคนนั้นคนที่จุดอาจจะไม่ได้เห็นไม่มีโอกาสได้ประโยชน์ตรงเหมือนกับที่ทุกคนเข้าใจว่าสว่างก็คือตาต้องเห็นแล้วก็ปลอดภัยแต่ความสว่างอาจจะไม่ใช่ตัวเขาเห็นคนอื่นเห็นแล้วตัวเขาก็ปลอดภัยนั่นเป็นที่ผมอยากจะนำมาเสนอให้คุณผู้ฟังได้เป็นข้อคิดวันนี้ก็คือว่าการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านั้นส่องสว่างทำหน้าที่ของเรา ถ้าเราเป็นความสว่างแล้วเราไม่ไม่ทำหน้าที่ในการส่องสว่างก็ไร้ค่า เหมือนเรื่องที่เป็นเกลือตัวอย่างที่พระเยซูสอนถ้าเกลือหมดรสเค็มไปก็ทิ้งไปไม่มีประโยชน์อะไรทิ้งให้คนเหยียบย่ำแต่เกลือก็คือมันต้องเค็มอ่ะใช่ไหมครับแสงสว่างก็คือต้องสว่างแม้ว่าเราเองจะไม่เห็นเหมือนผู้ชายตาบอดคนนั้นก็ตามแต่ความสว่างก็คือยังส่องสว่างอยู่ สัตว์ร้ายก็เห็นคนอื่นก็เห็นนี่คือ ข้อคิดที่ผมอยากจะนำมาฝากไว้กับคุณผู้ฟังได้คิดด้วยกันนะครับเพราะว่าเรื่องราวในพระคำของพระเจ้าวันนี้จาก มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดไปจนถึงข้อที่ยี่สิบหกนั้นพระเยซูคริสต์ได้สอนเรื่องธรรมบัญญัติของพระเจ้าเพราะว่าพระบัญญัติของพระเจ้าที่ผู้เผยพระวจนะได้เขียนเอาไว้นั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไร้ค่าหรือไม่มีประโยชน์มีความสำคัญมากๆเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับประชากรของพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ยืนยันอย่างนี้ว่าแม้ว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแม้อักษรที่เล็กที่สุดหรือขีดขีดหนึ่งก็ไม่มีวันสูญไปจากธรรมบัญญัตินั่นหมายความว่ามีความสำคัญมีความสมบูรณ์ครบบริบูรณ์อยู่ในพระบัญญัติของพระเจ้า นั่นหมายความว่าในพระบัญญัติของพระเจ้านั้นมี ความสมบูรณ์มีความสำคัญครบถ้วนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขนาดว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นเหตุให้ข้อเล็กน้อยข้อใดข้อหนึ่งในพระบัญญัติมีความสำคัญลดลงไป และสอนให้คนอื่นได้ ให้คุณค่าหรือลดคุณค่าด้อยค่าของพระบัญญัติลงไปนั้นผู้นั้นก็จะกลายเป็นเพียงแค่ผู้เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ประพฤติและสอนตามธรรมบัญญัตินั้นผู้นั้นก็จะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นพระบัญญัติของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ได้เพิ่มเติมเข้ามานั้นเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าความคิดของมนุษย์เข้าใจว่าเราปฏิบัติตามตัวอักษรตามหนังสือที่เขียนเอาไว้อย่างตรงไปตรงมาอย่างเช่น ในพระธรรมตอนนี้ที่ท่านมัทธิวบันทึกเอาไว้นะครับว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้กับคนในสมัยก่อนว่าห้ามฆ่าคนถ้าใครฆ่าคนคนนั้นจะต้องถูกพิพากษา แต่เราบอกพวกท่านว่าใครโกรธพี่น้องของตน คนนั้นจะต้องถูกพิพากษา ถ้าใครพูดกับพี่น้องอย่างเหยียดหยาม คนนั้นจะต้องถูกนำไปยังศาลสูงให้พิพากษา และถ้าใครพูดว่าไอ้โฉดคนนั้นจะมีโทษถึงบึงไฟนรก คุณผู้ฟังครับ การฆ่าคนถ้าเรามองถึงตามตัวอักษรตามพระบัญญัติที่พูดถึงก็คือทุกคนก็เข้าใจได้ว่าเอามีดเอาพระเอาอาวุธมาจัดการทำร้ายร่างกายเพื่อนมนุษย์ให้หมดลมหายใจเพื่อที่จะตายให้สิ้นชีวิตคือการฆ่าคน แต่ในความหมายที่พระเยซูสอนให้สมบูรณ์ลึกไปกว่านั้นก็คือว่าไม่ถึงขนาดยังไม่ต้องลงมือเอามีดเอาพระไปฆ่าคนให้หมดลมหายใจเท่านั้นที่จะเรียกว่าฆ่าคนแค่ด่าคนอื่นโกรธคนอื่นหรือทำให้พี่น้องต้องถูกลดค่าลงด่าเขาว่าไอ้โฉดไอ้โง่ซึ่งในพระคำของพระเจ้าในฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าไอ้โง่นั่นหมายความว่าเราได้ฆ่าคนไปแล้วทั้งนี้เพราะว่ามันเป็นการทำลายความรู้สึกทำลาย เกียรติศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจในชีวิตของความเป็นมนุษย์ซึ่งในภาษาของสังคมสงเคราะห์ปัจจุบันนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นการตีตรานะครับที่ทำให้ผู้คนสูญเสียอัตลักษณ์สูญเสียศักดิ์ศรีของความเป็นคนโดยถูกดูหมิ่นถูกเหยียดหยามในปมด้อยของคนคนนั้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพระเยซูคริสต์นั้นต้องการอยากจะหนุนใจหรือต้องการอยากจะสอนประชากรของพระเจ้าว่าการที่พวกเราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้านั้นเราจะต้องให้เกียรติกับประเพณีของพระบัญญัติของพระเจ้าให้เกียรติใน คำสั่งสอนที่ผู้เผยพระวจนะได้วางแบบอย่างเอาไว้ด้วยนะครับและในอีกประการหนึ่งก็คือเราจะต้องดำเนินชีวิตปัจจุบันนี้ที่มันสอดคล้องเพิ่มเติมเข้าไปจากพระบัญญัติของพระเจ้าไม่ใช่เป็นการเพิ่มภาระแต่หมายความว่าเราจะต้องมีภาพที่ออกมาในหัวใจของเราออกมาในมุมของความรู้สึกออกมาในมุมของจิตวิญญาณมากขึ้น ไม่เพียงแค่ต้องเอาอาวุธไปฆ่าคนอื่นแต่ว่าปากของเราเนี่ยก็มีพิษร้ายรุนแรงสามารถทำลายคนได้บางทีเรามองคนอื่นด้วยหางตาทำปากบุ้ยปากเบี้ยวใส่เขาดูหมิ่นเขาสะบัดหน้าใส่เขาหรือเชิดหน้าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกับเป็นการฆ่าเป็นการหมิ่นประมาทหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามคนอื่นซึ่งมันทำให้หัวใจของคนที่ถูกกระทำนั้นเจ็บปวดได้เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่มีทางโต้ตอบแต่เขาไม่รู้ว่าตาที่สะบัดใส่ หน้าที่สะบัดหนีหรือในการดูหมิ่นดูแคลนนั้นในใจคนนั้นคิดอะไรว่าอะไรซึ่งมันไม่ได้ออกมาทำให้คนที่รับผลกระทบนั้นอาจจะเครียดรับเป็นปมอยู่ในชีวิตก็เป็นได้นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูสอนในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้โดยให้ความสำคัญเพิ่มเติมเข้ามาในพระบัญญัติของพระเจ้าที่โมเสสได้สอนเอาไว้ได้บันทึกเอาไว้นะครับ อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมอยากจะให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสรับข้อหนุนใจเพิ่มเติมข้อคิดที่มาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่จะอธิบายให้เราได้เข้าใจมากขึ้นในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่าการสอนที่เปี่ยมด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซูนั้นต่างจากคำสอนของพวกอาจารย์พวกรับบีชาวยิวอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคำสอนของพระเยซูนั้นหลายคนมองว่าพระองค์กำลังจะทำการปฏิวัติคำสอนหรือจะสอนในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับพระบัญญัติโบราณที่ประชาชนผู้คนถือปฏิบัติกันมาอย่างช้านานหรือว่าพระองค์กำลังจะหักล้างคำสั่งสอนเหล่านี้อย่างสิ้นเชิง ซึ่งในขณะที่พวกฟาริสีก็ยังคง เข้มงวดเคร่งในการประพฤติปฏิบัติตามพระบัญญัติอย่างเคร่งครัด คุณผู้ฟังครับแต่ว่าพระเยซูนั้นได้หนุนใจ เหล่าสาวกและประชากรของพระเจ้าให้เจาะลึกลงไปในเนื้อหาของพระบัญญัตินั้น พระองค์ต้องการอยากจะสอนให้พวกเขาเข้าใจในยะ ในหลายมุมทั้งหมดของธรรมบัญญัติ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างความบริสุทธิ์ภายในจิตใจ ให้ผู้คนของพระเจ้านั้นได้สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าอย่างชัดเจนไปสู่ประชาชาติที่พวกเขาได้ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางในเวลานั้น ความบริสุทธิ์นั้นเริ่มต้นที่ความคิดของเรา ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างการฆาตกรรม การกระทำความรุนแรงก็เริ่มต้นจากความคิดโกรธเกรี้ยวและทัศนคติที่ก้าวร้าว คุณผู้ฟังครับศาลบนสวรรค์มีการตัดสินที่แตกต่างจากระบบความยุติธรรมบนโลกนี้อย่างแน่นอน เพราะไม่มีลำดับชั้นของการกระทำผิดหรือน้ำหนักของการลงโทษตามฐานความผิดลดหย่อนอะไรแบบนั้น การดูหมิ่น มีน้ำหนักของโทษนั้นเท่ากับการฆาตกรรม นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูได้ทรงสอนให้ คนของพระเจ้าสาวกแก้ไขข้อโต้แย้งและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อมันเกิดขึ้นก่อนที่มันจะลุกลาม อย่าปล่อยให้ความคิดโกรธเกรี้ยวความแค้นเข้ามาทำลายสัมพันธภาพระหว่างเราทั้งหลายกับเพื่อนมนุษย์ของเรากับเพื่อนบ้านของเรา ทั้งนี้เพราะว่ามาตรฐานโดยพระบัญญัติของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความเข้มข้นและมีมาตรฐานที่สูงกว่าที่เราคิดมากนะครับ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเยซูคริสต์เริ่มต้นคำสอนเรื่องนี้ในข้อที่สิบเจ็ดนั้นด้วยมาตรฐานด้วยข้อความที่บอกว่า เราไม่ได้มาล้มเลิกหรือล้มล้างพระบัญญัติแต่เรามาเพื่อที่จะทำให้พระบัญญัตินั้นสมบูรณ์ขึ้น คุณผู้ฟังครับเราเห็นว่าพระบัญญัติของพระเจ้าได้มีการจารึกไว้ที่แผ่นศิลาหรือได้จารึกไว้ที่แผ่นหนังหรือมีการสลักไว้ตามผนังตามกำแพงตามถ้ำต่างๆแต่ว่าในมุมนี้พระเยซูคริสต์ต้องการอยากจะสอนเราให้รู้ว่าพระบัญญัติของพระเจ้านั้นตอนนี้พระองค์ได้บรรจุพระธรรมบัญญัติของพระเจ้าไว้ในจิตใจของเราทั้งหลายพระองค์ได้จารึกมันไว้ในจิตใจของเราทั้งหลายดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจจุดนี้เมื่อมันอยู่ภายในชีวิตของเรามาตรฐานจะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมเป็นคำพูดเป็นสายตาเป็นการเอาใจใส่เป็นนิสัยใจคอทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้นจะกระทำออกมาจากภายในโดยไม่มีการเสแสร้งเหมือนบ่อน้ำพุดีก็จะให้น้ำดีออกมาหรือบ่อน้ำพุกร่อยก็จะให้น้ำกร่อยออกมาสิ่งใดอยู่ข้างในอย่างไรก็จะแสดงสิ่งนั้นออกมา พระเยซูคริสต์ต้องการสอนมาตรฐานนี้ให้กับเราทั้งหลายว่าพระบัญญัติของพระเจ้าไม่ใช่ท่องบลาบลาบลาแต่ว่าจะอยู่ในหัวใจสำแดงออกมาให้คนอื่นเห็นได้จากท่าทีจากพฤติกรรมของเรานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าข้อคิดเห็นเหล่านี้เป็นที่หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายที่จะตั้งมั่นคงในความเชื่อติดสนิทอยู่กับพระองค์ต่อไปโดยที่ให้ชีวิตของเราสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อนั่นคือสอดคล้องกับคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เป็นการเสแสร้งอวดความรู้เสแสร้งอวดความบริสุทธิ์แต่เราจะดำเนินชีวิตเป็นไปตามที่เราเชื่อออกมาจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองครับ เอาละครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อพระเยซู ช่วยข้ารอดบาป โลกนี้กลับกลาย คล้ายเมืองสวรรค์ ท่ามกลางความทุกข์ วิโยคโศกสัน พระองค์อยู่ด้วย โลกคลายสวรรค์โออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรด ยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำ ที่ไหนไม่ว่า พระคริสต์อยู่ด้วย นั้นคลายสวรรค์ ครั้งหนึ่งสวรรค์ อยู่ไกลนักหนา แต่เมื่อพระคริสต์ ทรงยิ้มกับข้า ความสุขจึงมี ภายในวิญญาณ คือสุขสำราญตลอดเวลา โออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรด ยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่า พระคริสต์อยู่ด้วย นั้นคลายสวรรค์ อยู่ลุ่มแม่น้ำ หรือบนภูเขา อยู่ในวังเจ้า หรือในโรงนา เราอยู่ที่ไหน ก็ไม่สำคัญ พระเยซูอยู่ ก็คลายสวรรค์โออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรด ยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่า พระคริสต์อยู่ด้วย นั้นคลายสวรรค์